ไม่รู้นะแต่ว่าอาตมาว่า ในความที่สุดแล้วเนี่ยเราต้องเข้าใจความ จริงและความจริงที่สุดก็ ที่อาตมาบอกว่า จะให้จริงมากน้อยขนาดไหนที่สุดแล้วก็คือตัวที่มารู้จากตัวเอง มากขึ้นเข้ามาเข้ามาแล้วอ่านรู้จิต รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของเราได้ได้ดีขึ้นได้อ่านได้มากขึ้นอาตมาเห็นพัฒนาการหลายๆคนเหมือนกันนะ จากเดิมทีเดียวเนี่ย ที่เห็นแต่มองออกไป เรื่องนู้นคนนั้นคนนั้นคนนี้คนนั้นมันมีแต่เรื่องมีมีแต่ความรู้สึกว่าคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้คน <laughs> มันจะมันมีหลากหลายมากเลยแล้วเป็นอโศกด้วยฉะนั้นตรงนี้แหละที่มันมาพิสูจน์จริงๆเลยแต่ในการที่เรามาทำอยู่ขนาดนี้อาตมาบอกว่า แต่ละคนแต่ละคนพอสุดท้ายแล้วโอ้โห พอเกิดความรู้สึกเรายิ่งฟังธรรมฟังเทศน์ฟังพ่อครูสอนเรื่องของ แล้วเรื่องของอะไรวิญญาณทิฏฐิอะไรพวกนี้เรื่องของ วิโมกข์แปดหรือว่า สัตวาส อะไรนี้อาตมาก็ยังไม่อธิบายได้ลึกซึ้งอะไรมากมายนะแต่เห็นถึงความรู้สึกว่าโอ้โหที่สอนมาสอนมาเนี่ยเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างก็คือสามารถที่จะคำตอบก็คืออยู่ที่ตัวเราที่จะรู้เลยว่าสิ่งนั้นหมดไปหรือยังสิ่งนั้นมันจบไปจากใจของเราหรือยังที่จะมามองในตัวของเราเองว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันยังหลงเหลืออยู่เนี่ย ถ้าเราเข้าใจแล้วเราตรวจสอบตัวเองได้หรือว่าเจโตปริยา เจโตปริยญาณสิบหกเนี่ยเห็นถึงความรู้สึกว่าโอ้มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นอะไรที่จะต้อง ไป ไปวิ่งหาอะไรมากมายเลยแค่เข้ามาตรวจ รู้เข้ามาวัดตัวเองว่ามันถึงระดับไหนแล้วราคะโลโทสะโมหะหรือว่ามันมีสังขิตตังวิขิตตังอ่าอ่าอนุตตรัง อ่าอนุตตรังหรือว่าสมาหิตัง อ่ามันเป็นอะไรที่หมดมันนิ่งสงบหรือยังมันเป็นสมาธิที่ไม่หวั่นไม่หวั่นไหวแล้วแล้วจริงหรือเปล่า หรือวิมุตติอวิมุตติสมัยตัวอสมัยตะหรือว่า อะไรที่มันจะหมดไปแล้วอะไรเงี้ยที่สุดแล้วโอ้โห ยิ่งเราถ้าเรามองแล้วเราอ่านได้จบแล้วเนี่ย มันจะเห็นได้เลยว่า สิ่งเหล่านี้ที่มันจริง ความจริงเนี่ยมันก็พิสูจน์คนจริงด้วย ความจริงที่เรามีความจริงแล้วก็ถ้าเราปฏิบัติได้จริงมันก็พิสูจน์ความเป็นคนจริงของแต่ละคน ฉะนั้นคนที่เขายังดูเหมือนกับ จริงเป็นเรื่องๆหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อาตมาก็มันก็ไม่ได้พิสูจน์กันเป็นเรื่องๆเหมือนกัน ฉะนั้นวันนี้ก็คิดว่า เราน่าจะ <laughs> อาตมาว่าได้เนี้ยได้ได้แง่คิดเลยว่าเออการได้มาสนทนาตัวเนี้ย มันเป็นองค์ประกอบที่จะให้เกิด เอ่อเกิดสมาธิฐิด้วยทำให้เกิดสมาธิฐิแล้วก็สมาธิฐิสังเอ่อสัมมา เอ่อศีลที่สัมมาแล้วก็สมาธิที่สัมมาสมาธิฐิ ศีลสมาธิแล้วปัญญา ย่อมเกิดให้เกิดสัมมาทิฏฐิของเราสัมมาทิฏฐิสิบ นะก็คือเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่โอ้วันนี้ อาตมาว่าถ้าฟังดีๆนะย่อมเกิดปัญญาจริงๆ เอ่อเอ่อสุสูสังละพติละพเตปัญญังฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญา วันนี้ก็คิดว่าได้ได้โอกาสเนาะ เหลือเวลาอีกไม่แน่ใจว่าถ้าเอ่อใกล้ๆแล้ว หรืออ่าหรือจะหมดเวลาพอดีเนี่ย
กราบขอบพระคุณท่านมากเจ้าค่ะ
อาโตหมดเวลายังอาโต
ทำให้ได้ข้อสรุป ขอขอโอกาส
หมดเวลา
อ่า
นะคะ
อ่าได้เลย
เอ่อทำให้ได้ข้อข้อสรุปเรื่องความจริงว่าเราก็ดูไปแล้วกันเนาะ ดูไปน่าจะเป็นข้อสรุปของคำว่าความจริงเจ้าค่ะขอบพระคุณยิ่งเจ้าค่ะสาธุค่ะ
ดี ดูไป ดี อ่าสาธุ
ครับสำหรับธรรมะวันนี้ก็ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์นะครับท่านทุกๆเรื่อง
ดีดี
ขอเชิญ เปิดกล้องเปิดไมค์ครับขอบพระคุณท่านนะครับ
อ่า อ่าเชิญ
ครั
เอาลาสาธุสาธุ
บ กราบขอบพระคุณท่านหัวหน้าเรื่อง
สาธุสาธุโอ้
ขอบพระคุณครับที่มาให้ธรรมะ
โอ้ อ้าวสาธุสาธุ
สาธุค่ะ
สาธุ
ครับขอบพระคุณครับทุกคนเปิดไมค์
อ่าไว้โอกาสมีโอกาสก็พบเจอกัน
เจริญธรรมญาติธรรมทุกท่านค่ะ
มีโอกาสพบเจอ
ครับ
ธรรมญาติธรรมทุกท่านค่ะ
กันอีกพบเจอกัน
คุณท่านสมณะ
สี่สิบสามท่านครับท่าน
ท่านสมณะลือคมเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะเจริญธรรมทุก
เจริญธรรมเจริญธรรม
สี่สิบสามท่านครับ
ท่านค่ะ
สี่สิบสาม
ครับ
อ่าเดี๋ยวสมัครเอาเอาเข้าสมาชิกเลยสมัครสมาชิกได้เลย
สี่สิบสามท่านครับผม